สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ ห้า เมษายน วันเสาร์สุดสัปดาห์ฟุตบอลลีกหลักกำลังจะแข่งขันกันอย่างคึกคักอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษและลาลิก้าสเปน จึงคัดที่เด็ดมาให้คลิปนี้ สอง คู่และกลุ่มไลน์สามคู่ หากพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นขออนุญาตฝากกลุ่มไลน์รวมที่เด็ดเซียนบอลทั้งบอลสดบอลเต็งบอลสเต็ปบอลติดดาวมีรวมไว้ในกลุ่มเดียว สนใจเข้าร่วมกลุ่มแอดไลน์ตามนี้ได้เลยครับ ไปกันที่คู่แรกเวลา หกโมงครึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่กูดิสันพาร์ค เอเวอร์ตันเจอกับอาร์เซนอล โดยคู่นี้อาร์เซนอลต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ส่วนผลงานการเจอกัน ห้า เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นเอเวอร์ตันชนะ หนึ่ง ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้งและอาร์เซนอลชนะ สาม ครั้ง ส่วนผลงาน สิบ เกมหลังสุดทุกรายการของทอฟฟี่สีน้ำเงินชนะ สาม เสมอ ห้า แพ้ สอง เข้าวิน หก เสมอ สอง เสีย สอง และจบสกอร์สูง สี่ ครั้งทางด้านทีมเยือนไอ้ปืนใหญ่ สิบ เกมหลังสุดชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง เข้าวิน สี่ เสมอ ศูนย์ เสีย หก และจบสกอร์สูง สี่ ครั้ง ต้องยอมรับว่าคู่นี้เอเวอร์ตันค่อนข้างดวงตกเหมือนกันในช่วงนี้ เพราะต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกถึง สอง นัดซ้อน และก็ไม่น่าจะรอดพ้นจากความพ่ายแพ้ ซึ่งเกมล่าสุดอาร์เซนอลเพิ่งตบฟูลแลมมาหมาดๆสองต่อหนึ่ง ซึ่งการกลับมาของบุกโยซาก้าน่าช่วยให้มิติเกมรุกนั้นดูดีขึ้นอย่างมาก ตัดภาพกลับไปที่เจ้าถิ่นเอเวอร์ตันที่ผลงานช่วงหลังมีแต่ทรงกับทรุด และถ้าได้เจอของจริงในวันนี้ก็น่าจะเอาตัวไม่รอด เพราะฉะนั้นคู่นี้ขออยู่เชียร์ทางฝั่งทัพไอ้ปืนใหญ่ดีกว่า ฝันธงอาร์เซนอลบุกชนะเอเวอร์ตัน สามประตูต่อหนึ่ง ส่วนอีกคู่เวลาตีสองในศึกลาลิก้าสเปน บาร์เซโลนาพบกับเรอัลเบติส โดยคู่นี้บาร์ซ่าต่อหนึ่งลูกครึ่ง ส่วนผลงานการเจอกัน ห้า เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นบาร์ซ่าชนะ สี่ ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้งส่วนเบติสไม่ชนะเลย ส่วนผลงานของเจ้าบ้านบาร์เซโลนา สิบ เกมหลังสุดชนะ แปด เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เข้าวิน แปด เสมอ ศูนย์ เสีย สอง และจบสกอร์สูง หก ครั้ง ส่วนทีมเยือนเรอัลเบติส สิบ เกมหลังสุดชนะ แปด เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เข้าวิน เจ็ด เสมอ ศูนย์ เสีย สาม และจบสกอร์สูง เจ็ด ครั้ง คู่นี้เจ้าถิ่นบาร์ซ่าฟอร์มกำลังเข้าฝักต่อเนื่องหลังเก็บชัยมาแล้ว เจ็ด นัดติดต่อกันและไม่แพ้ใครมา ยี่สิบเอ็ด นัดรวด แถมสถิติในบ้านลาลิก้าก็เข้าวินไปแล้ว หก นัดต่อเนื่อง แถมยิงได้ถึง ยี่สิบ ประตูเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามทีมเยือนเบติสพวกเขาก็มาพร้อมด้วยความมั่นใจ กับผลงานฟาดชัยมาแล้ว สี่ นัดติดต่อกัน แถมเกมเยือนก็ดีใช้ได้เพราะชนะมาแล้ว สาม จาก สี่ ทริปหลังสุด แต่ก็เป็นการเจอกับทีมที่มาตรฐานต่ำกว่าทั้งนั้น แถมยังเคยพลาดท่าต่อบายาโดลิดและเซลตาบิโก้มาแล้ว นอกจากนี้ทางทีมเยือนก็ยังบุกมาแพ้ที่สนามแห่งนี้มาแล้ว สาม ทริปติดต่อกัน ซึ่งมองว่าเจ้าถิ่นมีโอกาสสูงที่จะคว้าชัย แต่อย่างไรก็ตามจ่าฝูงลาลิก้ายังมีเกม ยู ซี แอล รออยู่ช่วงกลางสัปดาห์นี้ บวกกับทางเบติสก็กำลังมาแรง จึงเชื่อว่าน่าจะออกแค่เฉือนๆ เพราะฉะนั้นคู่ที่ขออยู่รอประคองสกอร์ทางฝั่งทีมเยือนดีกว่า ฝันธงบาร์เซโลนาชนะเรอัลเบติส สองประตูต่อหนึ่ง
โปรเอาใจสมาชิกใหม่ ฝาก ห้าร้อย บาทได้ถึง สาม ต่อ ต่อที่ หนึ่ง ลุ้นสเต็ป ห้าพัน บาท ต่อที่ สอง เข้าร่วมกลุ่มบอล วี ไอ พี แจกทีเด็ดฟรีทุกวัน ต่อที่ สาม ดูบอลสดฟรีตลอดชีพ สนใจโปรโมชั่นหรือสอบถามรายละเอียดคลิกที่ลิงก์คอมเมนต์แรกได้เลย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ